เขาบอกอยากเืมอความลังต้องรีบศึกษาเขาบอกอยากเื่ความลงต้องนีบศึกษาพี่ฉันบอกเื่งความลางต้องรีบศึกษาวิชา ปลาหูมุมพร้อมเน่ยปลาต่อมาอยากลืมความลางเฮ้เสิสาวิชานี้สาขาสิบดีกรีเด็กลืมสติ สาสรทางช่องเนมสุรพงนะครับฮะมไม่ช็อตกันแล้วเอาเอาไปเอาน่ไปถึงต่อไปเดี๋ยวลงช่องผมนปลาไหมเลยวะโอ้ปลาเราขึ้นจากเขาอกเช่ะโอ้มวมนป่าดแก้วยกตีนไห้เขาบ้างเราอยู่ปลากูจะคว่ำเลยกไหสักนึงเล่งเครื่องเเอ้ชอบเล่งเครื่องเหรอเพราะติตก เราสิโต้ไล่กตัไล่เลียงเครี่ยงป่ะสำแดสำแานยุคนเี่ตีเลยเเลงนี้ขโครับอรับขมดาแล้วขอรอยยู่ดอันนี้ผู้ใดเขียนก่อนเนี่ยู้ใดเขียน่ะนี่ยชุพงศ์หนน่อเขียนงั้นะมาโชว์ดูเขีโอ้โหเราเียเราเียเราเียเก็บเบขาได้ไหมล่ะเอ้วสราขาเดนนบเลสุรส์ เอาเด่นม to oh oh, oh, oh. oh. so he ุกเมียเดนมุกข้าเมียมุกเมียมุกยังไงเอางที่ว่าอนอันดินน้ำมันนะเขาได้ยินแล้วเขาบอกดังไนเลยเอามาด้วยามาด้วยออเอาไปกันงั้นนี่แหะเนาะเออลองิังแต่ละตัว่าผู้ใดเขียนเนี่ยเนี่ยคือเรางเขียนนะครับเขียนงั้นเขียนง้นปนิดเดียวยตัวหูว่าระดับปฐมอ่ะเขาไปแช่งนะเขาได้ที่หนึงตลอดวิชาการเนี่ยคไทยอ่ะปนิน้ำมัน ขันมึงว่าเป็นดับกับบว่าบอแล้วไงมใช่กบอกแม่เนี่ยได้เฉยแม่เนี่ยเด็กน้อยเก็บของแล้วกยังเก็บจะบอกแม่บ้าบคนบาะเป็นลูพี่คนบ้าบบอกเลยบถ้ากูลงไปในช่องยูทูปเด็กๆมันไปดูมันจะรู้สึกยังไงกูถมหน่อยยอกว่าไปเกบของชเน้อป้าป้าไปในเล้ว ก็แบบว่าเขาก็ต้องบบขอบคุณสถานที่นะอยู่ครับตอนนี้บลูอยู่สอ๋อ้ยงานประเพณีบุญข้าวจีประจำปีดีดเทศบาลตบลนาอ้อเขาก็ต้องจริงๆเขาต้องแบบอ่าไายฟุตให้เขาเห็นบอบอบอกบอกเป็นคนเลยวาไทยเลยดิอย่งมึงเลยนะว่าเลยมันก็บบอไดบอเจ้ามันโอ้ยมันก็พอบอไดอยู่ภาษาสำเนียงเลยนนีออเฮานำวบามาตั้งแต่น้อยบอกให้เลยนะบอกขอนเจนขอบคุณ บอกไปสิเราคิดถอนย้ายเลยไหมย้ายคนเลยบอกคิดถอนด้ซื้อดีเลยแด๊ดแชร์ดีแดดแดีแดเฮ้ยอะไรบอกถึงเรียงนี่พวกเช็คอันเดียเปลี่ยวหรือเปล่าโอ้นักฟุตบอลนักบุญบป็นเราเป็นตำนานปานยามิโดอยู่อยู่เป็นกุฏทางมาลายเราเรายิ่งเต็มตะการสนามอ่ะวิวยาว้าเรายิ่งเข่าอ่ะบ่เข่า บอได้บกว่ายิงบอบอยิงบอดบอขาวแล้วก็ยิงบอหอดบอยิงบอหอดจะพูดถึงทำมะเขือเปราะอะไรเลยว่าิ่นไปใช่แล้วปะไปคิปของเดียบเลปะเพราะงี้วัวมึงตั้งใจแล้แหละหลังๆมึงตั้งใจแล้วแหละที่แรกว่าจะเป็นคอนเทนต์แต่เดีี๋ยวน้เริ่มมาแทนแล้วเริ่มเริ่มมาแท้แล้วแหละเริ่มมาแท้แล้วล่ะเรี่องไปว่าเราป้าป้าไปดูโอ้ยมั้นกขนทำไมดีดูจะเปล่าจะเปล่า เราด่าวิ่งพี่เจ้าเลยว่าตัวนุ่ดับแล้วมันคุยประวิ่ไอเกียงเฮ้ยคาราบาลวะควายเลยนะนั่นน่ะอืมต้องไปท้อเอาข้าเจ้าปรากฏน่ะเข้าพ่อไปอ่ะขันว่ายุดข้าบ่อไปเนาะไป